ไอคนที่เต้นเก่งหนูปะ
เออ
ไม่น่าใช่หนูนะ แล้วก็ไปถามแบบฝั่งครูที่เป็นแบบว่าเหมือนผู้อำนวยการใหญ่ของทางครูสอนเต้นเนี่ยค่ะ เขาก็บอกว่าเออครูภูมิใจนะโบแบบทำได้อะไรเงี้ยใช่ไหมคะครู
เออ
ที่ครูเขาพูดกันไม่ใช่หนูนะคะที่บอกว่าจำท่าเก่งอะ
เออ
ตอนตอนช่วงแบบเป็นกามิกาเซ่เป็นช่วงที่ไม่มีสมองที่สุดแล้วค่ะตอนนั้น
มันยังไง
ไม่มีเลยจำท่าไม่ได้ไม่รู้จักคำว่าจริตจะก้านดัดจริต
เป็น robot เออ
อ่า
แบบว่าตลกตอแหลทำไม่เป็น
เออ
ไม่มี
แล้วตอนนี้ตอนนี้ล่ะ
ไม่มี
ตอนนี้อ่ะ
ครบ
ไม่ได้ครบเกินเกินเกินแม่ตอนนี้
เขาแปะอุปกรณ์มาให้เราเกินแล้วอ๋อ
เออ
เออเพราะว่าเวลาเวลามันทำให้เราเป็นอย่างนี้
คนรอบข้างค่ะสังคมหล่อ
เออ เอออ๋อโทษสังคมโทษสังคม
อ๋อไม่โทษตัวเองเลยโทษคนอื่นก่อน
ๆอุ้ย เข้าคนอื่นเลย
อ่า
ผมเมื่อก่อนเป็นคนพูดน้อยมาก
อ๋อเหรอ
ใช
ตอน่เป็น girl group ใช่ไหม
ไปโดนอะไรมามันประสบอุบัติเหตุหรืออะไรครับโบทำไมถึง
ใช่ ไม่ตอนเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอะค่ะเอ่อพี่ๆในวงเขาก็พูดกันเก่งใช่ไหมเราก็เลยรู้สึกว่าเขาพูดกันแล้วก็ให้เขาพูดไปเราไม่พูดแหละแต่พอเราเข้าเอ่อมาเป็นนักแสดงอะค่ะพวกพี่ๆนักคงนักข่าวอย่างเงี้ย
อ๋อ
ฮะ
ไม่ไม่ใช่เซตพี่ๆนะจะเป็นอ่ะพี่นิวหนวดเนี่ย
อ่า
อ่า
เขาก็จะบอกว่า เธอต้องพูดแล้วเธอจะเป็นดาราถ้าเธอไม่พูดแล้วกล้องมันจะจับเธอทำไม
อ่า
อ่ะเกตการก้าว
โอ้
บีบเลยลูกสาว
เออ
หนูต้องพูดลูกเดี๋ยวพี่สอน
เออเสียงเหมือนเสียงเหมือน
โอ้แต่ละคนที่สอนเนาะ
จักรจันทร์อาคัมซิริ
อ่าโอ้โห
เขาต้องเป็นอย่างนี้โบเขาต้องอย่างนั้น
อ่า
ซึ่งแต่ละคนก็คือพูดไม่หยุด
อื้อหือ
ไม่หยุด
ตอนเด็กน่าจะแบบเขียดดีดปากคนละทีสองทีเหมือนกัน น่าจะโดนกันมาเหมือนกัน
ตอนนี้ ส่วนตอนนี้เราพูดแซงหน้าพี่ๆหมดแล้ว
ชนะเลิศไม่แต่พอเวลาเจอพวกเขาอ่ะเราก็พูดไม่ทันอยู่ดี
เออ เออ
เราก็นั่งฟังเพลินๆ
เออแต่มีกำลังใจดีไหมคะคอนเสิร์ตครั้งนี้มันมีแรงเต้นแรงร้องไหม
เขา เขามาให้กำลังใจหนึ่งวันท้วน
อ่า
นั่งข้างเลยนะคะคุณแม่
อ๋อ ประกบเลย
ประกบว่าที่แม่ยาย
เออเออ
อันนี้ยังไง ว่าที่แม่อยาก
โยนไปก่อนโยนไปก่อนพูดไปเรื่อยไปก่อนพูดไปก่อนโปรยโปรยไปก่อน
เขาเขามาดูวันวันวันแรกหรือว่าไงคะ
วันแรกค่ะวันแรก
เขาชื่นชมไหมเขาชื่นชมเราไหม
เขาก็หันไปบอกแม่เลยน้องสวย
ในจริตจริต
เออ
มาก เขาพูดได้คำนี้แหละ
สวยตลอดเวลา
เออ
ถ้าเขาบอกแม่น้องขี้เหร่ไม่ได้แม่ตี
เออ
ต้องชมก่อนต้องชื่นชมกัน
แต่เขาได้บอกก่อนเหรอเขาได้บอกก่อนไหมว่าเขาจะมาดูหรือว่าเขามาเซอร์ไพรส์
ตอนแรกเขาจะไม่มาเพราะว่าคิวเขาไม่ได้เขาถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อ่า
แต่ว่าวันนั้นเหมือนเขาได้เลิกเร็วมั้งก็เลยแบบเฮ้ยพี่มาได้เขาก็เลยมา
เออเพราะแม่ก็อยากดูพี่เบิร์ดด้วย
แม่ก็อยากดูแต่เป็นแม่โบนะ
เออ
แม่แม่พี่เล็กไม่ได้มา
อืมอืมไป
แล้วแม่แม่โบลุกขึ้นมาเต้นไหม
แม่โบไม่ได้มา
อาจจะยัง
อืม
อาจจะเป็นแค่ท่อนบน
เออ
อ่า
ท่อนล่างแม่ก็อาจจะเมื่อยเพราะแม่กลัวบางคนข้างหลัง
ซีนบนเวทีเป็นไง
โหมันหลายซีนมากค่ะแต่เป็นแบบอะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกัน
แต่
ช่วยกัน
ตบมุกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันทางเราเลยเนาะ
ไม่ค่อยไม่ค่อย
คือแบบว่า
มีความโจ๊ะความอะไร
ถนัดนะคะ
โจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยต้องโบเมลดาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างงี้
ก็เขาก็เลือกมาถูกตัว
เออ
ค่ะ
เราก็รับงานนี้เพราะมันโดนเส้นเราด้วย
เออ
ตอนแรกไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
เออ
ตอนแรกก็แบบว่าเอองานคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดก็คงแบบได้ลองแฟนจ้า
เออ
แล้ว
ไม่ได้ลอง
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ร้องเพลงนี้
ไม่ได้ลองเพลงนี้
ตกลงเราเป็นคนสวยหรือคนตลก
เออเป็นคนสวยเออที่ตลกด้วยนิดหน่อย
อืม
แล้วก็เป็นดาราที่ร้องเพลงได้นิดหน่อย
อืมแต่แต่หลายคนบอกว่าโบบนเวทีไม่ห่วงสวยเลยไปม่วนจอยไปเรื่อยเลย
เออ
ด้วยความที่เราสวยมากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไม่หรอก
อันนี้ให้คนอื่นพูดเนาะ
เราเราอย่าเพิ่งชิงรีบพูดเอง
รีบก่อนเดี๋ยวเขาไม่ชมไงไม่ค่อยชมกันอ่ะ
ไม่แล้วคนจะบอกว่าแฟนพี่เล็กทำไมทำได้อะไรเยอะขนาดนี้อะ
เออ
เออมันครบเครื่องอะไรขนาดนี้อะเออ
วาไรตี้เกิน
เอาจริงๆไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะทำได้ขนาดนี้เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นแบบคอนเสิร์ตที่พีคมากๆในชีวิตและทั้งเต้นแรงเอ่อ entertain ร้องเพลงแล้วก็แบบเอ่อต้องช่วยช่วย control อะไรหลายๆอย่างด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเออเราก็ทำได้เนาะ
พี่พี่เบิร์ดมีคอมเมนต์ยังไงเขาตกใจไหมว่าโบจะเบอร์นี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งพี่เบิร์ดทั้งพี่ก้องทั้งพี่แอมก็คือบอกว่า พวกเป็นคนตลกเนาะ
อ๋อเขาไม่รู้มาก่อนเหรอ
เออ เขารู้แต่เขาไม่คิดว่าขนาดนี้ แล้วก็แล้วโบก็ไม่คิดด้วยว่าพี่โจอี้จะตลกขนาดนี้ด้วย
อืม
คือมีอะไรก็คือช่วยกันเล่นกันอยู่สองคนนัดแนะกันว่าจะจะทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
โบบะ เออ
สำหรับสำหรับเราเราภาคภูมิใจแค่ไหนเพราะว่าคนนางเอกที่จะขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่เบิร์ดได้จะต้องเป็น
ต้องเป็นนางเอกของยุคนั้น
นางเอก
ของยุคอะ
อะไรอย่าง
เออ
ต้อง
เงี้ย
ต้องเป็นเบอร์ต้นๆน่ะ
เป็นนาง นางเอกแห่งยุคอ่ะ
ใช่ใช่
ซึ่งเราก็ได้ขึ้นอะ
ต้องต้องมายุคนั้นนะต้องต้องคนนี้อะไร
อ่าอันนี้เรื่องจริง
อันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันคือต้องเบอร์นั้นเลยคนที่จะได้ขึ้น
อย่างเงี้ย
เอามงมามอบให้หนูเถอะค่ะ
ไม่มันคือต้องเป็นคนที่แบบว่ามีแบบความ shining แบบในช่วงนั้นอะไรเงี้ยพี่เบิร์ดถึงเลือก
เออใช่
แต่ละยุคแต่ละยุค
มา
เอ่อในในจุดนั้นอาจจะแบบเอาขอขอรับไว้สาธุแต่ว่า หนูว่าพี่เบิร์ดอาจจะอยากเจออะไรตลกตลกบ้างในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเออเขาอาจจะเครียด
อาจจะเป็นช่วงที่แบบดวงตกด้วย
ทำงานมาหนักพี่พี่เบิร์ดอาจจะทำงานหนักช่วงนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากผ่อนคลายอยากเจออะไรสวยๆงามๆที่ตลกอะไรอย่างเงี้
อ่า
อ่
ย
อ่า
า
สามวันสามรอบนี่ moment มันต่างกันไหมโบทั้งสามสาม
ต่างกันค่ะก็เหมือนแบบทุกรอบเราก็จะได้เรียนรู้ว่าโอเคมุกนี้ยังไงถ้าเราไปตรงนี้ยังไงดี
เออ
เชียร์คนดูแบบไหนเราลืมคนข้างบนไหมอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเออคนดูจับมือจิกเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าแบบตอนเราจับมือมาเราได้แหวนเพชรของเขาบ้างไหมอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าคุ้มหรือยังวันนี้
มิจฉาชีพเหรอลูก
หรือยังเพราะว่าทุกคนที่มาดูกันค่ะบอกว่ามีวิวเป็นผู้บริหารอะไรกันหมดแล้วเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
จังหวะยื่นมือมาจับหนูแสบตามาก
เออเพราะว่าเพจ
อุ้ยแขนเออหนูเออทุกท่านคือแบบว่ามีแต่เอ่อผู้มีบารมี
เออหวังรวย
เออ
งับคืน
อ่ะ
คือต่อไปถ้ามีคอนเสิร์ตติดต่อเข้ามาอีกอะไรอีกเนี่ยชื่อโบเมลดาคืออาจจะเป็นแบบ
เบอร์ต้นๆ
ใน
หนู
นะ
ชาร์ตเบอร์ต้น
บอกเลยว่าหนูทำงานเกินค่าตัว
เออ
ให้ลอยเล่นล้าน
อันนี้คือแสดงว่ายังรับอีก แบบงานแบบนี้
ยินดี
เออซึ่งงานละครก็ยังมีอยู่
เยอะมาก
เยอะ
โอ๊ยตายแล้วมัน
พี่เห็นปะล่ะ
เอาดีๆแบบคนสงสัยแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เห็นโบไปขึ้นคอนเสิร์ตโรงงานขึ้นคอนเสิร์ต
เออทำไมละครมันเงียบไปนาน
เออ
เออไปเป็นแข
หายไปน
เหมือนเป็น
กรับเชิญ
าน
ศิลปินไปแล้วอะไรเงี้ย
เยอะ
เออศิลปินท่านแล้วตอนเนี้ยศิลปินท่าน
งานแสดงไม่ค่อยเล่นแล้ว
มันเป็นช่วงหนึ่งค่ะที่โอกาสทางช่องเขาให้โอกาสเราได้ออกไปแบบว่า
รถแล่น
ทำคอนเสิร์ตได้แบบว่าได้โชว์ความสามารถของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยช่วงปีหน้าเราก็จะได้กลับมาถ่ายละครกันฉ่ำๆค่ะ
อ่า
แล้วมียังตอนนี้มีมีโปรแกรมยังมีโปรแกรม
ตอนนี้มียัง
อ้า
อ่
เออ
ย
า
สิบเรื่อง
อันนี้คือไม่มี
สี่
ยังไม่มี
กี่เรื่อง
เออ
เออ
ปุ๊บอ่า
อ่าสี่เรื่อง
บอกรัก
หนึ่ง
อ่ะถามเรื่องหนังเรื่องหนังหน่อย
อ่ะ
ค่ะ
ไหนนั่นอ่ะ
กระแสกระแสอนงหลายคนก็จะบอกว่าเออมันอาจจะไม่เท่าภาค
อนง
เออหลาย
ไม่เปรี้ยงปังเท่า
ใช
แรกอะไรอย่าง
ภาคแรก
่ มันก็เป็นหนังภาคต่อแหละ
นี้
แล้วก็เป็นภาคต่อที่ทางเพจเองเขาก็ตั้งใจว่าจะให้มาเป็นแค่บทสรุปเฉยๆแล้วค่ะว่า
อืม
เล่าที่มาที่ไปสำหรับคนที่ค้างคาว่าเอ้าทำไมมันตายแล้ว
เออ
แล้วมันไปยังไงทำไมถึงมาเกลียดกันมาแบบฆ่ากันได้ในชาตินี้อะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยชาติเนี้ยค่ะก็เลยมาสรุปให้ดูว่าในทุกชาติที่เขาเจอกันน่ะมันเป็นเรื่องของกรรมสัมพันธ์
อ๋อ
อืม
นะอะไรเงี้ยก็เลยจะอ่าตรงนี้ต้องมาแก้กันสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างนั้นไป
อืม
อืมแต่ว่าส่วนตัวที่หนูดูอ่ะหนูว่ามัน
แล้ว
เออ
มันสนุกนะมันไม่ใช่ไม่สนุกนะแต่ว่าด้วยความที่คนอคติไปแล้วว่าเป็นภาคต่อ
อาจจะคาดหวังไว้เยอะ
อ่า
ใช่
ด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช
แต่หลายแต่หลาย่คนบอกว่ามันหลายชาติเกินเลยสับสน
หลายคนหรือเราฮะ
ส่วนตัวดูอ่ะ หนูว่าหนูไม่สับสน
อืม
ถ้าคนที่สับสนแปลว่าอาจจะไม่ได้แบบ
ไม่ได้ติดตามตั้งแต่แรก
ใช่อาจจะไม่ได้ไม่ได้เก็ตในความสัมพันธ์ของตัวละครทั้งคู่ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าถามว่าหลายภพหลายชาติจริงไหมก็จริง
อ่า
จริงแล้วก็เล่นกันหลายภพหลายชาติเหลือเกิน
เออ
แต่ก็อยากให้ไปดูเพราะว่า
เออ
เราเหนื่อยค่ะ
ยังยังอยู่ในโรงใช่ไหมตอนเนี้ย
ยังอยู่ในโรงนะ
เออ
เราเหนื่อยกันมาก
เออ
อีไทม์ไทยลบรอยสัก
เออ
แปะรอยสักใหม่
เออ
ยายตีติดวิกหัวถลอก
เออ
ยายโบมดกัดเท้า
เออ
ยายตีสับขัดสับแข้ง
เออ
ก็ต้องเล่นต่อ
เออ
ไปดูแต่พี่พวกหนูบาดเจ็บกันมาเยอะละ
ทีมงานเขานอยไหมแบบว่า
แล้วเรา
แต่หนูไม่เฟลไม่นอยอะไรอย่างงี้
เออ เออ
หนูไม่ได้เป็นคน เสียตังค์อะ <laughs> หนูไม่ได้เป็นคนลงทุนด้วยแล้วก็อีก
ไม่ลงทุนไม่ลงทุน
เออ
อย่างคือเราก็เต็มที่ในจุดของเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรในใน part ของนักแสดงรู้สึกว่าเราก็เต็มที่ในส่วนของเราผู้กำกับก็เต็มที่ในส่วนของเขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอืมมันก็ก็ดีใน part ของเราแล้วอะไรเงี้ยอยู่ที่ว่าคนดูจะดูไม่ดูคนที่ได้ดูเขาก็ชอบคนที่ยังไม่ได้ดูเขาก็จะรู้สึกว่า
อืม
ไปดูเรื่องอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยค่ะ
อ่า เออเราเชื่อเรื่องอาถรรพ์เรื่องภาคต่อไหมที่เขาบอกภาคสองมันจะแบบแป๊ก
เออใช่ใช่
ไม่นะเราไม่ได้เชื่อขนาดนั้นเราแค่รู้สึกว่าก็ก็เขามอบหมายมาให้เราทำอะไรเงี้ยเราก็ยินดีทำเราก็เต็มที่ทุกผลงานของเรา
เออ ควรจะมีภาคสามไหม
อาจจะยังนะ
อ่า
อันนี้ออกตัวเลยออกตัวเลย
อาจจะอาจจะหมดแล้ว
อันนี้ตอบไว
เออ
เพราะว่าครั้งที่แล้วได้ร้อยร้อยกว่าร้อยกว่า
ตอบไวอยู่นะ เออร้อยกว่าล้าน
อ่า
รอบนี้ยังไม่ถึงก็เลยไม่มีงบไปต่อแล้ว
เออ
นะ
แต่ว่ายังไปดูได้อยู่
ยังดูได้อยู่ยังดูได้อยู่ภาคภาคหนึ่ง น่าจะยังมีในไหนปะ
เน็ต
Netflix น่าจะน่าจะยังมีอยู่ละค่ะ
เออ เออ
ก็ไปหารับชมกันได้ไปดูกันเถอะ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
นะให้ให้โอกาส
อาจจะยังนะ
insert insert